แหมเร็วจัด ตอนนี้ปู่แมสซี่ของเราเหลืออยู่แค่นี้แหละนะครับ ทีมงานช่างเออรถไถฝืดเขาก็ ทำการล้างออกแล้ว ดินนี้พอกมาจากไหนเนาะนี่ น่าจะมาจากถังน้ำมัน น้ำมันล้นลงมา มีร่องรอยการลื้ออยู่นะรถคันเนี้ย มีร่องรอยการลื้อครับ นี่มีกาวแดงๆเนี่ย ช่างอืดทาหรือว่ามาจากไหนเนาะนี่ ตรงนี้ก็มี น่าจะเป็นกาวที่มาตั้งแต่ก่อนแล้วอะนะครับ น่าจะเคยทำเครื่องมาแล้วครับคันเนี้ย โอ้ยรถขนาดนี้ถ้าไม่เคยทำเครื่องก็ปาฏิหาริย์แล้วครับ เนี่ยเขาเรียกเพลากลมเพลากลม ต้องรื้อออกดูซีลนะครับซีล ซีลตัวนี้ นะครับ พวกตัวไหนที่มัน ยังไม่สมบูรณ์แบบเราก็รื้อออก อันนี้น่าจะเป็นขาเบรก แต่ช่างอื่นบอกว่าเบรกอยู่อยู่นะ ไม่รู้ว่าอยู่แบบไหน ขาเบรกงอเข้าไปข้างในนู่น เดี๋ยวก็จะรื้อออกให้หมดเลยแล้วก็ เขาเรียกว่าเผาสีออก แต่ อุ่นใจที่ว่ามันติดนะครับสตาร์ทติดแล้ว ถ้ามันสตาร์ทติดแล้วก็ ไม่ต้องลงทุนเรื่องเครื่องก็คือตัดปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ออก ถือว่าเครื่องยนต์ใช้ได้ก็ไม่ต้องไปเสียเงินจุดนั้น แล้วก็มาไล่เก็บพวกซีลนะครับแล้วก็สลัก ต่างๆลูกปืน นะครับลูกปืนล้อ นะครับ แล้วก็พวกน็อต ตัวไหนที่จะได้เปลี่ยนแล้วก็ หาง ตัวขึ้นลง จะแก้ไขยังไงก็ให้ช่างอืด เห็นไหมโค้งเลย งอจน แต่หลักๆเลยก็น่าจะรื้อข้างหลังออก ให้เหลือ เฉพาะท่อนกลาง แล้วก็จะมีฝาตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำให้ดูอีกทีนึง นะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงอะไรข้างใน มีการแตกมีการหักมีอะไรไหมรถตั้งห้าสิบหกสิบปี นะ แต่ผมเชื่อว่าข้างในเนี่ย น่าจะยังดูดีอยู่เพราะว่า คือแกน่าจะเป็นคนขับแค่ ไม่กี่คนอ่ะมีน่าจะเป็นแกแล้วก็ลูกๆหลานๆช่วยกันขับ นะจะมีรอยเชื่อมแล้วนะ นี่ รอยเชื่อมอันนี้ละ มีรอยเชื่อมจุดนี้ น่าจะหัก แต่แขนพวกนี้น่าจะไม่เคยเชื่อม ไม่มีการเชื่อมมา เกียร์ก็ พอได้อยู่เดี๋ยว ให้ช่างอื่นรื้อดูแล้วก็หา อะไรมาใส่ตรงนี้หน่อย พวกนี้ก็ต้องเผาสีออกให้หมดเลยครับสีเดิมเผาออกหมดเลย ส่วนพวงมาลัยนี่จะมีขายหรือเปล่า ที่จริงแล้วเนี่ย ผมอยากจะย้ายถังน้ำมันออกเหลือเกิน ย้ายถังน้ำมันออกจากตรงเนี้ย พอที่จะมีที่วางไหม เราย้ายจากตรงนี้เอาไปไว้ตรงนั้นดีไหม เหมือนจอห์นเดีย เอาออกจากข้างบนเอาไปไว้ข้างหลัง ท่อยางพวกนี้ก็น่าจะได้เปลี่ยนครับ น่าจะไปหมดแล้วแหละ ท่อยาง เดี๋ยวต้องเปลี่ยน ส่วนปั๊มโซล่านี่ก็ยังสภาพโอเคนะใช้ได้อยู่ เฮ้ย <coughs> ผมแพ้อะไรเนี่ย แพ้ฝุ่น เนี่ยลูกหมากอย่างเงี้ย นี่ตรงนี้มีรอยเชื่อมมาเห็นไหม เชื่อมดามมาน่าจะมีรอยแตก น่าจะมีการแตกร้าว คานหน้าก็มีร่องรอยการตี ต้องดูซีลดูลูกปืนนะครับต้องถอดออกมาดู ก็เอาแค่พอขับได้ครับ เพราะว่าไม่ได้เอาไปทำงานอะไรนะ จะเอาไว้โชว์ <laughs> เอาไว้ขับโชว์ ขับเอาไป <laughs> meeting ไง เอาไปขับเล่นหน้างาน งาน meeting ขับ เล่นๆ เห็นรถเก่าๆแล้วมัน มัน มันมีอารมณ์คลาสสิกอะนะครับ นี่คือพวกอะไหล่ที่เอาออกล้อ อ๋อเวทมันติดมากับล้ออย่างนี้เลยนะ เฮ้ยแล้วอย่างนี้ ถ้าล้อล้มลงนี่เอาขึ้นไม่ได้เลยนะนี่ เนี่ย ถ้าเกิดมันล้มลงเนี่ยลำบากเลย เบรมันติดมาด้วยครับโอ้น้ำมันน้ำมันเฟือง งานหยาบเลย สำหรับช่าง หยาบแน่นอน เอ๊ะมีใครมีที่ซื้อยางรถไถถูกๆไหม เนี่ย ผมอยากได้เป็นยาง ยางหล่อเย็นก็ได้ เอ้ยผมต้องไปถามที่บ้านหนองบุญซูเออ ไปถามที่บ้านหนองบุญซูที่เดิมที่ผมเคยไปแหละ ต้องไปถามที่นั่นแหละ นะครับ รู้แล้วรู้แล้วไปถามบ้านหนองบุญซูดีกว่า เดี๋ยวเอาหกล้อคันที่เราซื้อมาจากกรุงเทพไป ไปเอายาง ทำแอร์ให้มันก่อน เนี่ยเบาะ อยากได้เบาะตัวเดิมมากเลย คลาสสิกดีอ่ะอยากได้เบาะแบบเนี้ย แต่ทรงเบาะมันได้หรือเปล่าเนี่ย มันไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวแล้ว เอ๊ะเบาะแบบนี้เดิมๆมีขายไหมครับเนี่ยอยากได้แบบนี้มากเลยอยากได้เดิมๆของมันนะคือผมอยากได้เดิมๆทุกอย่างเลย ไม่อยากเอาเบาะรุ่นอื่นมาดัดแปลงใส่อยากได้แบบเนี้ยมีขายไหมครับโครงมัน ทั้งเบาะทั้งอะไรมันมีไหม เป็นของถอดของอะไรมีไหมหรือว่าต้องซื้อใหม่ มันคลาสสิกดีนะเบาะรูปทรงแบบนี้ จะเป็นเอกลักษณ์ของแมสซี่เลยถ้าถ้าเป็นเบาะของฟอร์ดของอะไรมัน มันร่วมสมัยมัน เนี่ยมีคนบอกผมว่าตัวเนี้ยมีขาย หน้ากากชุดเนี้ยมีขายครับ ของใหม่เลยมีขาย อ่าเดี๋ยวผมจะลองไปถามดู เดี๋ยวผมต้องผ่านไปทาง ร้านแถวลพบุรีมีไหมครับลพบุรี เพราะว่าผมจะไป เอารถไถไปส่งที่อำเภอแก่งคอย แต่ถ้าเลยไปทางลพบุรีได้ก็จะเลยไปมีไหมลพบุรี มีร้านอะไรไหมถ้ามีก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผมจะได้ แวะไปดู ขอบคุณมากครับ ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับถ้ามีร้านอะไรแนะนำครับสวัสดีครับ